ถ้าพูดถึงในกลุ่มของ InTouch แล้วนะครับทั้งกลุ่มเนี่ยมีมูลค่าตลาดอยู่ประมาณ เก้าแสน กว่าล้านเนี่ยนะครับหรือประมาณเกือบ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ Market Cap ของตลาดหลักทรัพย์เอง เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของทั้งตลาดหลักทรัพย์และก็สำนักงานกลต.นะครับผลประกอบการในปีที่ผ่านมาก็ออกมาแล้วนะครับก็ถือว่าดีมาก จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงในแง่นักลงทุนแล้วเนี่ยนะครับบริษัทเองก็เป็นบริษัทที่เปิดเผยข้อมูล มีข้อมูลต่างชาติที่เห็นอยู่ชัดเจน และจริงๆแล้วในก่อนหน้านี้ก็มีข่าวอยู่ในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal พูดถึงการที่จะมีการ แปลงโอนหุ้นระหว่างตัวบริษัทแม่เองนะครับซึ่งก็เห็นชัดว่ามันเป็นเรื่องของนานาชาติและต่างชาติ เป็นบริษัทที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไทย และก็มีผู้ถือหุ้นที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้านักลงทุนมองเรื่องนี้อย่างความเป็นธรรม dividend yield หรือว่าการจ่ายเงินปันผลของบริษัทเอง ถ้าย้อนหลังไป ห้า ปีเนี่ยเคยสูงสุดถึงประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งปัจจุบันในปีที่แล้วเนี่ยจ่ายเงินปันผล yield อยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็สูงกว่าตลาดหลักทรัพย์โดยรวมประมาณ สามเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว จริงๆ แล้วต้องถือโอกาสนี้ว่าถ้าท่านเองถือหุ้นอยู่ก็มองในเรื่องนี้ผมเป็นการที่ long term investment แต่ถ้าเกิดท่านเองมองว่าเป็นโอกาสในการลงทุน ผมว่า dividend yield ที่เคยในอดีตสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับของหลายบริษัท ถ้ารวมถึง Advance ด้วยอาจจะสูงถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป ก็เป็น หลักทรัพย์ที่น่าลงทุนเช่นเดียวกันครับ